คุณของมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ วันนี้เวลา 15:09 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธิดามาสเสด็จไปยังโรงแรมดิเอมเมอรัลด์ทรงเป็นประธานงานประกาศเกียรติคุณของมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ซึ่งจัดขึ้นเพื่อยกย่องคุณงามความดีของผู้ที่ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสอันเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมในการเอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันพร้อมกับกระตุ้นให้สังคมตระหนักถึงคุณค่าของผู้บกพร่องทางสติปัญญาทั้งนี้มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นองค์กรสาธารณกุศลก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2505 โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงรับไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ดำเนินงานให้ผู้บริการผู้พิการทางสติปัญญาทุกวัยทุกระดับความพิการให้ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่เป็นภาระแก่ครอบครัวและสังคมรวมทั้งเผยแพร่ความรู้การป้องกันภาวะปัญญาอ่อนโดยอบรมเครือข่ายอาสาสมัครช่วยเหลือผู้พิการในชุมชนตามจังหวัดต่างๆปัจจุบันมีหน่วยงานให้บริการทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาครวม 10 แห่งให้บริการคนพิการทางสติปัญญาได้ไม่น้อยกว่า 5,000 คนต่อปีอันเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของรัฐและสังคมอีกทางหนึ่งด้วย